7 2 5 6 7 5 7
ตอนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้ก็วินาทีสำคัญนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะ
เขาไว้ทุกเพจเลยผม
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะทุกท่าน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
สาธุสาธุนะคะ ผู้ได้หอกแล้วอาจารย์ชนะอยู่แล้วล่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ
อนันต์เกษตรก็ได้แล้วยังไงก็ชนะ
ตัว
ล่าง
เป็นผู้แทนสื่อมวลชน
รอลุ้นล่างด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นายอนุชิตคำน้อยค่ะ และหลักสิบนะคะ นางไอรดาเหลืองวิไล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนค่ะ
โอ้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ตื่นเต้น
คนมาดูเยอะแล้ว
ก็วันงวดนี้แหละ งวด91ก็ตื่นเต้นนะมาเจองวดนี้ตื่นเต้นกว่างวด91อีก
FC ก็มาดูเยอะนะครับรอลุ้นนะครับเลขท้าย
รอดูวินาทีนะคะท่านผู้ชม อาจารย์บอกว่าพยายามเหตุใจให้นิ่ง
ลุ้นระทึก
เอาล่างก่อน
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 16 ธันวาคม
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
2566 เลขที่ออก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
71
7
71
5
ฮะ
8 5 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 16 2566 เลขที่ออก
แต้มเดียว
85
85
รางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัว
85
รางวัลเลขท้าย2ตัว
แต้มเดียว
นะคะ
แต้มเดียว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1 มีเงินรางวัลรางวัลละ6
8
ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ100,000 บาทค่ะ
ซื้อมาทุกงวดนะคะ งวดนี้พลาดท่านผู้ชม ของอาจารย์แต้มเดียวนะคะอาจารย์
2ตัว 85นะคะทุกคน
ถ้าไม่เข้า ทุกสำนักเอา7หมดเลยคุณไปเปิดดูแล้วเอาสำหรับ
แล้วว่าเขาก็มีมูอาจารย์
เข้าหากันที่อ๋อ
ไม่9515
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
1595
ลุ้นรางวัลที่1ต่อนะครับ
ไม่เป็นไรจะให้นี่แหละปู่จะให้3ตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนะ
ไม่เป็นไรลุ้นตัวบนตัวบน ไม่เข้าไม่ว่ากันนะมีเข้ามีหลุดนะครับงวดหน้าลุ้นกันใหม่ แต่ก็ยังไงก็นิดนึงนะครับเด้ออย่างน้อยก็ บน
ใจเต้นตุบตับตุบตับ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
แต้มเดียว
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่
ท่านผู้ชมนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะทุกท่าน
รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
สู้ๆนะคะเดี๋ยวรอนะคะตื่นเต้นค่ะใจจะขาด
และจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
ลุ้นให้อาจารย์ถูก แมนอยู่จ้ะ
เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขไปคละกันค่ะ
2 ตัวออก 85 นะคะทุกท่าน
เอ้ยแปดหาแต้มเดียวนึงพี่น้องค่ะ
แต้มเดียว
มันเป็นอะไร
เข้าหรือยังครับ
ขอให้สามตัวแตกนะปูเด้อ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัล
ทำไมไม่ออก 95เนาะ
งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน
เต็มจำนวน ตอนนี้มีถูกสักใบหรือยัง
ยั
22 ล้านฉบับ
งซื้อแต่
มีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัลจำนวน 43,913 รายค่ะ และประชาชนนะคะสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ต้องการในราคา 80 บาท หรือต่ำกว่า 80 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังงวดละ 22 ล้านฉบับ และจุดจำหน่ายสลากแจก
ตื่นเต้น
ปัญหาก็
สิทธิ์
พอดีพอ
คือว่า
ที่กระจายอยู่ทั่ว
ดีใจจะโดน
ทุกสำนักเอา
ประเทศอีกกว่า
แล้ว
70
1,000 จุดค่ะ
ไม่มีใครคอมเมนต์ว่ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
95ก็พากันลอกกัน
เอากันดีเด้
ไม่คิดกันเองเลย
ทำไมบอกว่ากะ
มาบนอาจารย์มาบน
เอาจอเด้อปูเหยาหลุด เลขทูกก็ตัดอยู่สามหางอ่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
95 15 19
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
แต่มันต้องเน้นไปที่ 95มันถึงจะ
ได้
ดัง
3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
เล่นเขาไปเยอะ
นางสาวชวิชาแสงเดชที่ปรึกษามูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
ไม่เป็นไรมีโอกาสแก้ตัวเหมือนเดิม
มีโอกาสแก้ตัวมีโอกาสแก้ตัว
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ถือว่าได้พักผ่อน แล้วถ้าบุญวาสนาปูสิให้
ปู่เอ้ยนะปู่เนาะ
แต่ถามว่าได้ยินข่าวไหมว่าเขาสั่งล้มเราก็ได้ยิน
ครับ
มันก็คล้ายงวดศูนย์แหละที่เขาสั่ง
มันจะออกเกี่ยวๆอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันยังหลบไปนิดเดียว
มันล่มบ่ได้ดอกจำจอกังวลอยู่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
วินาทีลุ้นนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่นะคะตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข 2 ค่ะ
มันยังได้
อาร์ต
กรรมการออกรางวัลประ
มาไว้แท้ไอ้
นี่แน่บางนี้ก็
จำหลักหมื่น
มาไว้
เลย
นางกุลกัญญาทุม
หาลูก
หนีด้วยมาหนีด้วย
เสน ผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
เอาบอก
เฮ้ยนก
หมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
มือนกกับตัวเฮ้ยเลย
ตกใจหมด
อาจารย์บอกว่า700 รอบ700 รอบประชิวินขอให้ออก
สองตัวนะครับตัวร่างนะครับ85นะครับเด้อสองตัวร่าง85วันนี้ลุ้น
สองตัวล่างออกแปด
รางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ
น่าจะ95เนาะ
2 ตัวล่างออก 85 นะคะ
โอ้จะ95
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่น
ทุกท่าน
มาถือ
ถือว่า
นะคะ
กับบ้านไหนบ้านมัน
มาตัวเดียว
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เด้อ
ชน
ได้หมายเลข 4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนางไอรดาเหลืองวิไล
ปู่จะให้คนเงียบๆอีกว่างวดหน้า
กูได้หอกแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
ครบแล้วครบแล้วไปหาไข่ โอ้ย รอลุ้นบนค่าพนาทักมากกับมา
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
นี่นี่ มาแล้ว
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ธันวาคม
ลุ้นระทึก
พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
ตึบตับตึบตับ
มาแล้ว
เตรียมเฮนะครับ
356 757 356 757 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ธันวาคมพุทธศักราช 2566
โอ้ยมา 72ตัวเลย
757
เลขที่ออก
757
โอ้ย
356
57
ยังได้เฮอยู่นะครับ
757 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัล
โอ้ยมันจะ
757
ข้างเคียงรางวัลที่
มาบอกแล้วมันจะมาซ้ำเลขศูนย์จริงๆเลย
1 จำนวน 2 รางวัล
57 เลขพี่กบ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
มาทั้งสองตัวนะ
เลขพี่กบ
356 756 356 756
โอ้ย57เลขพี่กบ
757
571 571ค่ะ
และ 356 75
โอ้จอบ่แตก
757
โอ้เจ็บ
น่าจะอั้น
เจ็บบ่ได้ป้อตัว
โอ้โห
เจ็ดมาทั้งสองตัว
น่าจะ
เจ็บสองตัวเลย
7 มาสองตัวเลย
โอ้
757
757
เห็นไหมมันล้มเราไม่ลงหรอก
757นะคะทุกคน
ใครล่ะล้มเจ็ดน่ะ
757 ครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ป๊า
นี่นะ
ยังไงก็มารูดนะคะ ยังไงก็เข้ารูดอยู่นะคะ
พี่กบจุดได้เห็นไหมมัน
ใช่ยังเข้ารูดอยู่เนาะ
มันไม่ใช่รูดแล้วไปนี่เนาะ
ครับไงก็รูดนะครับ
7 มาอยู่นะ
เจ็ดมาทั้งสองตัวนะครับ
โอ้โห
757
ตาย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 757มาสัตว์
ฮะ
FC วะ
วิ่งบ่วิ่งบ่
เสียดายนะครับท่านผู้ชมเลขพี่กบเมื่อวานเนี้ย
7 มาเนาะ
โอ้ยเจ็ดมาจริงนะคะของ
571นะ
ไม่
อาจารย์
เราเข้าเหมือนเดิมนะนี่เราไม่ได้หลุดนะนี่
นี่
ค่ะ
คนนี้มีรุ่น
ครับ ก็ดีใจด้วยครับเอา
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดโอ้ย
โอ
เจ็ด้มาสองตัวแต่เป็นเจ็ดที่ไม่มีประโยชน์
571อ่ะ
โอ้ยดอย
เลย
557
ตามต่อตามต่อครับ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ต่อแค้นเหรอทางคุณต่อแค้นแล้วทางนู้น
ฮะ อะไรครับนี่
ไปทางนู้นไปทางนู้น
สู้สู้
600,000
ฮะ โอ้โห
เอ้ยจอเจ็ดเข้าเอาดีใจด้วยดีใจด้วยเอาขอบคุณครับ
ต่อมาแตกหามเลย 76กับมี
เนี่ย
มาสองตัวด้วยเจ็ดมา
ฮะ
มันออกอะไรนะ757งวดหน้าวิ่งสี่เอา
หัวหน้าวิ่งสี่
มันออกอะไรมันออกอะไร
757
757งวดหน้าวิ่งสี่เอา
งวดหน้าสี่
บอกไว้ก่อนเพื่อนเลยทุกสำนักเลย
งวดหน้าอาจารย์ให้ก่อนให้แล้วนะครับ
มาแล้วนะครับเด้อมาก่อนเลยครับมาสี่ก่อนเลยนะครับเด้อ
30 ธันวาวิ่งสี่500,000%
อ้าววิ่งสี่นะครับมาแล้ว
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ครับปล่อยก่อน
เสียดายมากครับเสียดายมาก
ปล่อยเลยครับปล่อย
ทุกสำนักครับ
57 ก็ยังเข้าเลขรูดอาจารย์นะครับ
เลยสี่มานะ ขอบคุณมากครับ สี่มาแล้ว
2ตัว85นะคะทุกท่าน
สองตัว 85 ก็เฉียวไปนะครับ
3ตัวบนนะ 757นะคะทุกคน
เลขรูด195 นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ